PoppyYang เหรอสิคะ อยากจะรู้เกี่ยวกับประโยคง่ายๆ ที่เอาไว้ใช้สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ เรียนจีน หนึ่ง นาทีกับ PoppyYang เหล่าซือวันนี้นะคะ PoppyYang เหล่าซือก็จะมาสอน สาม ประโยคที่ใช้บ่อยในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่าช้อปปิ้งออนไลน์กันก่อนดีกว่าค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ภาษาจีนใช้คำว่า 网购网购 ซึ่งคำว่า 网 นะคะ ก็มาจากคำว่า 网络网络 ก็คืออินเทอร์เน็ต หรือว่าช่างหวังที่แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ส่วน 购 ก็มาจากคำว่า 购物购物 ที่แปลว่าช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าซื้อของนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยพอเอา 网 กับ 购 มารวมกันนะคะ ก็คือการช้อปปิ้งออนไลน์你们喜欢网购吗พวกคุณชอบช้อปปิ้งออนไลน์ไหมคะ ใครชอบไหนพิมพ์บอกหน่อยค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ประโยคแรกเลยนะคะ เวลาที่เราสนใจในสินค้า เราก็แชทถามเขาได้เลยนะคะว่าเอ๊ะรุ่นนี้มีของไหมนะคะ รุ่นนี้มีของไหม พูดแบบนี้ได้เลย หรือว่าจะพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะคะ这款有货吗这款有货吗这款นะคะ มีความหมายแปลว่ารุ่นนี้นะคะ ตัว这เป็นตัวชี้เฉพาะแปลว่านี้หรือนี่款ก็คือรุ่นนะคะ นักเรียนอาจจะเปลี่ยนเป็น这种ที่แปลว่าชนิดนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เราจะเอาเป็นรุ่นนี้ละกันเนาะ这款有货吗有แปลว่ามี货ก็คือสินค้าค่ะ这款有货吗มาแปลว่าไหมหรือเปล่า เราเอาคำศัพท์เหล่านี้มารวมกันเป็นประโยคเลยค่ะ这款有货吗รุ่นนี้มีสินค้าไหมคะ ถ้ามีสินค้าก็คือ有หรือ有货แปลว่ามีสินค้า แต่ถ้าไม่มีสินค้านะคะ แม่ค้าก็จะตอบว่า没货没货ที่แปลว่าไม่มีสินค้านั่นเองค่ะ ส่วนประโยคที่สองที่น่ารู้นะคะ เวลาที่เราอยากจะถามว่า เอ๊ะ สินค้าที่เราสนใจเนี่ยสามารถกดสั่งได้เลยหรือเปล่านะคะ ก็ถามแบบนี้เลยค่ะ现在可以下单吗现在可以下单吗现在แปลว่าตอนนี้可以นะคะ แปลว่าสามารถหรือได้ ท้ายประโยคมีมานะคะ ก็คือได้ไหม และคำศัพท์ที่สำคัญมากเลยนะคะ ที่มีความหมายแปลว่า สั่งสินค้าก็คือ下单下单ว่าตันเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าใบสั่งซื้อสินค้านะคะ แต่ในอินเทอร์เน็ตก็คือแบบการกดสั่งนั่นเอง下单下单คือกดสั่งซื้อสินค้านั่นเองค่ะ แล้วก็รวมประโยคเลยนะคะ现在可以下单吗ตอนนี้สามารถที่จะกดสั่งซื้อสินค้าได้ไหม และประโยคที่สามเป็นประโยคยอดฮิตที่นักเรียนถามใน inbox บ่อยมาก รวมถึงในคอร์สเรียนก็คือ เมื่อไหร่จะจัดส่งสินค้าคะ หรือว่าสามารถจัดส่งสินค้าได้เมื่อไหร่ก็คือ什么时候发货什么时候发货นะ什么时候เนี่ยเป็นการถามว่าเมื่อไหร่หรือตอนไหนนะคะ ถามระยะเวลาเนาะ什么时候ตอนไหน เมื่อไหร่แล้วตามด้วยคำกริยาได้เลยค่ะ คือ发ฮั่วทุกคนยังจำคำว่าฮั่วได้ไหมอ่าฮั่วก็คือสินค้านะคะฟาตัวนี้นะคะเป็นคำกริยาแปลว่าส่งออกไปนั่นเอง所以呢发货发货ก็คือการจัดส่งสินค้านั่นเอง เป็นคำที่แบบว่าคนขายของออนไลน์ต้องรู้รวมถึงคนสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ต้องรู้เนี่ยค่ะ แล้วเราก็รวมประโยคเลยค่ะ什么时候发货ก็มีความหมายแปลว่า จะจัดส่งสินค้าได้เมื่อไหร่นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น สาม ประโยคที่น่าสนใจของธุรกิจออนไลน์นะคะ จริงๆ สาม ประโยคนี้เนี่ยยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจกับจีนได้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบและสนใจ อยากจะเรียนรู้ประโยคหรือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับธุรกิจอีกนะคะ ก็สามารถพิมพ์บอก PoppyYang เราซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ PoppyYang เราซื้อด้วยค่ะ และคนที่ติดตาม PoppyYang เราซื้อนะคะ อย่าลืมนะ กดติดตามเพจ PoppyYang เราซื้อด้วย แล้วก็สามารถย้อนชมได้ที่ YouTube นะคะซื้ออัปเดตคลิปใหม่ทุกๆวันเลย และก็มีการไลฟ์สอนภาษาจีนฟรีที่หน้าแฟนเพจ Facebook โอ อี ซี School ด้วยค่ะ ใครที่อยากเรียนรู้นะคะ สามารถมาเรียนรู้ได้เลยค่ะกับคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลย หรือมีพื้นฐานภาษาจีนนิดหน่อยแต่อยากที่จะเรียนรู้ทางด้านธุรกิจนะคะ PoppyYang ซื้อมีคอร์สหิ้วของแดนมังกรเช็คช็อปชิมเที่ยวบินเดี่ยวไปจีนนะคะ คอร์สนี้สอนตั้งแต่การออกเสียงพินอินนะคะ ประโยคที่ใช้ในการเดินทางนะคะ คือสามารถเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีสอนคำศัพท์ประโยคธุรกิจพื้นฐานให้กับทุกคนในคอร์สนี้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาเรียนรู้ด้วยกันได้เลยค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท ตอนนี้นะคะ PoppyYang ซื้อก็มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็แคปภาพนี้เลย แล้วก็ส่งไปทาง inbox หรือไปที่ LINE at P O P P Y Y A N G เพื่อรับราคาพิเศษเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ 再见。